สวัสดีครับวันครบรอบหนึ่งปีสงครามยูเครนที่หลายฝ่ายเนี่ยประเมินว่ารัสเซียจะบุกครั้งใหญ่ด้วยการทุ่มกำลังทางอากาศด้วยสุดยอดเครื่องบินสารพัดซูอย่างเต็มรูปแบบมันเป็นความคาดหวังของกองเชียร์นี่มากกว่านะครับมันเกิดจากความอัดอั้นตันใจที่กองทัพรัสเซียไม่สามารถทำอย่างที่คาดหวังได้สรุปก็คือผิดหวังและถ้าใครมองแบบผิวเผินแล้วนะครับก็จะมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียยังไม่เอาจริงเพราะเห็นแต่รัสเซียใช้กำลังภาคพื้นจนจินตนาการไปว่ารัสเซียเนี่ยตั้งใจดึงสงครามไม่ถึงหน้าหนาวรัสเซียต้องการให้ยุโรปนี้ได้รับความเดือดร้อนพยายามหาเหตุผลแบบข้างๆคูๆอันนี้ถ้าเราพิจารณาโดยใช้ปัญญาแล้วนะครับไม่มีเสนาธิการคนไหนเนี่ยวางแผนให้สงครามยืดเยื้อแล้วก็ยอมเสียทหารเป็นแสนพร้อมกับยุทโธปกรณ์อีกมากมายก็เพื่อดึงสงครามอยากเห็นยุโรปนี่เดือดร้อนเพราะโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นมันน้อยมากเพราะพลังงานหาได้จากหลายที่ราคาอาจจะแพงขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากนะครับนี่ก็เข้าฤดูหนาวในยุโรปจนจะหมดฤดูแล้วก็ยังไม่มีข่าวว่าชาวยุโรปเนี่ยหนาวตายกองระเนระนาดตามข้างถนนแล้วช่วงก่อนกองเชียร์รัสเซียก็ปั่นข่าวว่าอังกฤษเนี่ยอดมื้อกินมื้อจนถึงวันนี้ชาวอังกฤษก็ยังไม่อดตายก็ยังอ้วนท้วมอุดมสมบูรณ์ดีมันเป็นเพียงจินตนาการทั้งสิ้นมันเป็นจินตนาการบวกกับอารมณ์ของคนทำข่าวนะครับเวลามันได้พิสูจน์แล้วว่าไม่จริงแน่นอนว่านักวิเคราะห์ที่เข้าข้างรัสเซียเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นก็ยังสบายดีได้เงินเดือนตามปกติไปสอนหนังสือได้ตามปกติมีหน้ามีตาในสังคมนี้ตามปกติอันนี้ยังไม่นับแบงก์ดอลลาร์จะกลายเป็นแบงก์กงเต็กเพราะไม่รู้ว่าอีกพันปีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมผู้ชมก็ต้องพิจารณาเอาเองถ้ารัสเซียยึดยูเครนได้ทำไปแล้วจะมาดึงสงครามทำไมล่ะครับ ส่วนความคาดหวังว่ารัสเซียจะใช้เครื่องบินโจมตีแบบเต็มรูปแบบมันก็เกิดจากความอัดอั้นตันใจรัสเซียรุกภาคพื้นไม่ได้อยากให้รัสเซียนี่ใช้เครื่องบินบ้างเพราะไม่เห็นรัสเซียใช้เครื่องบินนี้เท่าไหร่แต่ว่าความจริงแล้วนะครับรัสเซียได้ใช้ปฏิบัติการทางอากาศแบบเต็มรูปแบบนี้ไปแล้วในการบุกกรุงเคียฟเอามาใช้หมดแล้วละครับทั้งยุทโธปกรณ์แล้วก็อาวุธแต่ว่าปรากฏว่าเสียหายยับอุปกรณ์ไม่ได้ยุทธวิธีก็ไม่ได้อาวุธก็ไม่ได้เละเทะมากนะครับจนรัสเซียเนี่ยไม่กล้าใช้เครื่องบินจนถึงทุกวันนี้นั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้น ถ้ารัสเซียจะใช้เครื่องบินบุกแอดมินวิเคราะห์ว่ารัสเซียเนี่ยต้องทุ่มจำนวนเครื่องบินมหาศาลให้มันมากกว่าจำนวนของขีปนาวุธของระบบป้องกันที่ยูเครนมี บินเข้าไปพร้อมกัน และก็ต้องยอมแลกกับเครื่องบินจำนวนมาก ส่วนเครื่องบินที่เหลือก็ต้องจัดการระบบป้องกันของยูเครนให้ได้ และต้องจัดการให้มันหมดนะครับ แอดมินประเมินว่ารัสเซียเนี่ยต้องใช้เครื่องบินอย่างน้อย หนึ่งพัน ลำบินเข้าไปพร้อมกัน ปัญหาคือจะรอดกี่ลำ และลำที่รอดเนี่ยจะสามารถจัดการกับระบบป้องกันของยูเครนให้หมดได้หรือไม่ มันเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ มันไม่คุ้มหรอกครับ ดูตัวอย่างจากเครื่องบินกามิกาเซ่ของญี่ปุ่นไม่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะเสียเครื่องบินไปมากมาย จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ รัสเซียคงไม่บ้าเลือดนี่ขนาดนั้น และนักบินรัสเซียคงไม่พร้อมสละชีพขนาดนั้นเช่นกันนะครับ รัสเซียนี่ต้องการโดรนนี่มากกว่า และโควต้าโดรนจากอิหร่านนี่มันหมดไปแล้ว สองพัน ลำ แลกกับ su-35 นี่ ยี่สิบสี่ ลำ และตอนนี้รัสเซียก็ยังส่งมอบ su-35 ให้กับอิหร่านนี่ไม่ได้ และก็ไม่รู้ว่าอิหร่านเนี่ยจะได้ครบ ยี่สิบสี่ ลำไหม การที่อิหร่านจะส่งโดรนให้เพิ่มมันก็ยากนะสิครับ จนมีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยให้บริษัทจากจีนผลิตให้ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ เพราะว่าสหรัฐอเมริกากดดันจีนหนักเหมือนกัน สรุปการที่รัสเซียจะทุ่มกำลังเครื่องบินตามความคาดหวังของกองเชียร์มีโอกาสน้อยมากนะครับ นอกจากปูตินเนี่ยจะไม่มีสติสตางค์แล้วเท่านั้น แต่การใช้เครื่องบินปล่อยขีปนาวุธจากระยะไกลยังมีอยู่แน่นอนนะครับ ที่ผ่านมารัสเซียนี่เสียเครื่องบินไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้า ลำ นี่คือเครื่องบินรบ ทั้ง su-25 อันนี้เสียเยอะสุด su-30 su-34 su-35 และก็ su-27 ในสงครามยูเครนในครั้งนี้นะครับ รัสเซียไม่ได้ใช้ mig-29 ส่วนเฮลิคอปเตอร์รัสเซียนี่เสียไป สองร้อยแปดสิบเจ็ด ลำ จำนวนมันมหาศาลมากนะครับ แน่นอนว่ารัสเซียก็ยังเหลืออยู่ แต่การที่จะเอามาเผาในยูเครนจนหมดไม่ใช่เรื่องฉลาด ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ จริงๆเกมทางอากาศของรัสเซียนี่มันจบไปนานแล้ว ตั้งแต่โดนทุบที่กรุงเคียฟ ตอนนี้รัสเซียพยายามรักษาเครื่องบินไว้ให้มากที่สุด ก็เพื่อรออัปเกรดในอนาคต รัสเซียรู้แล้วว่าเรดาร์ที่มีไม่ได้ อาวุธที่มีไม่ได้ ยุทธวิธีที่มีมันก็ไม่ได้ มันเจ็บที่สุดในประวัติการมีชีวิตของรัสเซีย เมื่อตัวความหวังหวังไม่ได้ พึ่งพาไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่รัสเซียหวังคือ หวังให้ตะวันตกเนี่ยไม่ส่งเครื่องบินให้กับยูเครน เพราะรัสเซียจะเละกว่านี้นะครับ สงครามเครื่องบินรบของรัสเซียนี่มันจบไปแล้ว มันจบไปตั้งแต่สามวันแรกแล้วนะครับ